MissionATZ นั่นเอง สวัสดีครับ พบกับผมแล้วใน MissionATZ พูดซ้ำหรือเปล่า ใน PE 2นะครับ ผมก็ จะเริ่มทุกอย่างใหม่หมดเลยนะครับผม วันนี้ก็ เกิดอะไรขึ้น โอ๊ย เหมือนมันยังไง เอาชีวิตรอดใหม่ แล้วก็ตัดไม้สิครับมาตลอด ตัด ทำไมเหมือนเครื่องมันชัดช้าเลยพี่เล็ก แบตก็ แบตเครื่องแบตกูเหลือแค่นี้เหรอเนี่ย ทำได้10 นาทีไม่หมดพอดีผมว่าน่ะ โหเสียงเหนือไปเลยแล้ว ไม่ใช่คนไทยแล้วกูเดี๋ยวนะโอ้ย นะครับอยากครับเย็นอะไรนักหนาเนี่ยฮะ แล้วเกมเมอร์ทั้งหลายค่ะเขาบอกเลยว่า มันยังไงอยู่ในป่าแห่งนี้ ป่านี้มันไม่สมดุล โคตรจะไม่สมดุลเลย เพราะว่าแม่ง จะไว้ของไว้น้ำตาลดีมากโอ้ไม่ได้มีคำหยาบแล้วขอรับ พูดคำหยาบไม่พูดแล้วจะตายอ่ะ มาขาดความสุขในตัวเองไม่มีคำหยาบปนด้วยนะครับ ตัดไปเอาเรื่องมือโอ้ อย่านะเฮ้ย อัดคลิปอยู่นะเฮ้ยมึงลุกเมื่อไรเอ็กฮอตเมื่อเลย โอ้ดัดเสียงมีฟีลเลอร์เกิดครับ โอ้ย เอาชีวิตรอดไปแม่ง บ้านกูไม่ธรรมดานะเฮ้ย ชีวิตรอดใหม่บ้านต้องไม่ธรรมดา มันต้องเป็นกระต๊อบ ต้องเป็นกระต๊อบครับคุณผู้ชม เป็นอะไรไม่ได้นอกจากกระต๊อบคู่ใจของเราคือกระท่อมเล็กๆโอ้โหวันแรกผมขอเป็น monster ก่อนนะครับ เดี๋ยวนี้ monster มันกัดจนยังตูดบวม บอกว่าโอ้โห ดีได้ยังไม่หมด ทั้งหมดนี่เอ็กช็อตไปนานแล้วต่อ skeleton อีกซอมบี้กัดตูดอีกก็ต้มเปียวฝา วันแรกเขาปิดก่อนเอาไม่วันแรก2 วัน เอา2 วันเลยดี เป็นก้อนหิน ทรัพยากรหิน โอ้แบตเหลือ9แล้วต้องรีบทำคลิปซะแล้ว ทำไมแบตเหลือ2มันอยู่เท่านั้นอะ ไม่ครับแบบเหลือ3ไปมันต้องหมดเร็วๆมันไม่ได้ผมอัดคลิปไม่ทัน ผมอาจจะสวยก็ได้นะครับ ระวังเรียบร้อยเงียบชั่วคราว เพราะว่าเสียวเสียวตอนที่อัดแม่ง Holy what the fuck หลุด เดี๋ยวกลัวน้ำว้าหก แบบหลุดทีหนึ่งกลัวน้ำอยากค้างๆอยากแรกดีวะ แบกเหลือร้อยเป็นหนึ่งที่ประจำเขาตายแล้วกูไปเจอหินสักที ริมทะเลกู ว่ากูเจอแล้วนะ ริมทะเลกูว่าเดี๋ยวกูเจอแล้ว ไม่เจอนี่กูไม่โกรธแล้วนะ เดี๋ยวพอเถอะครับ โอ้มันก็ยากกว่าเดิมเลยว่ะ100%มันก็ยากกว่าเดิม ในจังหวัดวัดเดียวอุตส่าห์เริ่มต้นชีวิตใหม่จากชีวิตแรกกูไม่มีเหี้ยอะไรทำกูก็เลยไม่ทำอะไร กูก็เลยขี้เกียจไปทำเพื่อหาเซิร์ฟไม่เจอเลยเรื่องชีวิตใหม่ โอ้โห ใจเย็นสักทีกูจะเจอแล้วมึง เห็นอะไรเนี่ยโอ้โหมองไม่เห็นมองไม่เห็นถึงขี้เกียจปรับแสง เดี๋ยวแบกเดี๋ยวปวดครับ ไม่คิดที่อะไรมาก หาหินแถวนี้ก็ได้ แถวๆนั้นเขาต้องจะมีหิน เข้าไปครับ ลองคุยแล้วตอนนี้คิดก่อน แหลก ของแบกจะหมดตรงนั้นเสียครับ เอาเข้าไปเอาเข้าไปเอา แหลกกันวางไว้เอา เข้าไปแบบใจจะวนมันจะแหลกหรอกทำไมผมแบบเลย120เนาะปื๊ดปื๊ดปื๊ดไอ้ปื๊ดปื๊ดทำมาจิบอะไรก็ปื๊ด เนี่ยโฆษณาเนี่ยครับไอ้ปื๊ดปื๊ดปื๊ด โอ้ทุกคนน่าจะเคยเห็นอยู่มาก โฆษณาประจำไอ้เหี้ยปื๊ดเนี่ย ทำไมมันดินมันเห็น แหลกแหลกแหลก มันแหลกได้ไงวะ แน่ ยังไม่ใช่กากนะเว้ย โอ้ฟังเจสองโอ้โหไม่เห็น ไม่เห็น แหลกโอ้โห ท้อใจดีไหม เจทีก็ยังแล้วก็จะไปเอาก็ปัดชีอะไรได้ ไปกดเห็นก่อนหนึ่งทั้งก่อนซ้ำก่อนนั่นนะ ก็มึงอยากขุดแหลกสิวะ อย่าซกเอ้ย มองไม่เห็นอะไรเพราะว่าผมไม่ได้ปรับแสงสว่างปรับแสงมืด เพราะว่าเดี๋ยวแบบหมดนะครับผมมันจะ หมดนี่ ที่มันมีแค่ผักก็ มันก็จะต้องอยู่แถวนั้นเขาก็จะ เหล็กกับทุกอย่างแล้วก็เข้าไปจะสบายตามชีวิต เสียงมีพิรุธมันมีสเลดมาติดคอ โอ้โหสวัสดีครับ เราก็ต่อกันเลย เสียงผมอาจจะเหมือนเด็กแต่ไม่เด็กนะเพราะผมใช้ไมค์ครับเสียงมันเลยกดทับหรือว่า ตกลงว่าผมไม่ใช้ไมค์ดีแต่อยากใช้อะ เข้าใจปะ เสียงผมเหมือนเด็กนะแต่ผมอายุ15 ปีแล้ว15 ปีก็เด็กไม่ใช่หรือวะ ยังไม่ใช่เด็กอยู่วัยรุ่น ตอนแรกไปไหนของพัดที่แล้ว ฉันให้อะไรก็ไม่สนหรอกว่ามันไหนที่มันเล่นได้ พักเที่ยวไปไหนกันด้วย อ๋อไม่เห็นอะไรเลย ก็ต้องการไม้ทอดนะ ทับอีก ไม้ทนนะ แล้วก็กระติบจะไปตัดไม้กันแล้ว โอ้โห มันจะแหลกเป็นไหนไม่เข้าใจ แบกโอ้โห แล้ว อัดได้เจาะ ขี้เกียจชาร์จไป จะไปซื้อใจชาร์จไว้เนี่ย เราไม่ได้มา3 สัปดาห์เพราะว่าขี้เกียจ เรื่องเฮียน้องแห้งแน่ ผมว่าผมเอาแค่ประมาณ 5% แล้วผมจะเลิกเล่นดีกว่าแล้วเขาจะหมดแล้วไปเป็นนับปกนับมงนับปกอีก อินโทรช่างแม่ง ดูหายว่ะ ไม่หายไปไหนไม่รู้เพื่อนให้มาสร้างของให้ มันชื่อว่าแบมบี้บอยบอยพี่แต่มันเป็นเจ๊แบมแห่งตำนาน คนเราจะรู้จักดี มีบางคนรู้จักแต่ไม่รู้เสียงเพลงมันมีพี่เลือดใช่ไหม โอ้โหผมอยากได้เลิกเล่นเหลือเกินแต่ตอนที่เลิกเล่น กระต้อมเล็กๆของกูต้องเสร็จก่อน กระต้อมไม่มีรั้วแม่งเลยสัส ผมอยากผมไม่ได้ขอโทษด้วย แต่ชีวิตผมไม่มีความอยากเนี่ยผมจะเศร้ามากบอกไว้เลย อันนี้เรื่องจริงนะครับว่าผมไม่ได้พูดความอยากในผมจะเบื่อมากๆเลย ที่โรงเรียนเนี่ยยังไม่เลิกเรียนนะครับอย่าคิดว่าอายุ15ยังไม่เลิกเรียนยังไม่เหมือนรุ่นเกมเมอร์ทั่วไป เราเกมเมอร์กระท่อมเล็กๆไม่ต้องมีรั้ว ขี้เกียจสร้างรั้วเดี๋ยวไม้หมด ก็สร้างแค่นั้นก็เล็ก แหลกไปกระทั่งเดิน เล็ก อ้าว เอ้ย อ้าว ทำไมวางไม่ได้วางได้ละ วางจะ วางได้ เอาสักใจหาย ต้มได้ก็เนี่ยกูว่ากระต้มมันใหญ่แล้วนะ โซลา มันกลับหัวน่ะ Every lady on the red home อินโทรมันยังจำเสียงเพลงด้วยไม่มีวันลืม โอ้มันแหลกแต่มันสร้างกระต๊อบยาก กระต๊อบกระต๊อบเรียกว่ากระต๊อบ มันได้กระท่อมแล้วมันก็เรียกว่ากระต๊อบ แล้วคนรู้จักกันเราเด้อ ฝ่ายปัญญาอ่อนนะรู้จักกันรถและกระต๊อบ บอกว่าหาว่าตัวเองเป็นปัญญาอ่อน พูดไปมามันพอเจอ กระต๊อบที่ได้มาจากรุ่นพี่เขาสัญญา มันเป็นอาจารย์ชั้นหนึ่งม.6 มันโคตรจะเร็วเร็ว พวกกูไปหนึ่ง แบกเหลือห้าแล้วก็ต้องได้สร้างแล้ว เด็กต้องหาไม่ได้จำเป็นกูไม่สน กระต๊อบกูสร้างมาก่อนเถอะ ค่อยมาแก้ไขทีหลังรีบ ค่อยมาแก้ไขทีหลังเฮ้ยไม่ต้องแก้ไขดีกว่า รู้เลยว่าต้องทำยังไง เรียบร้อยเอาไม่ได้ มันต้องเอาตรงนี้จัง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 ไม่สนไม่สนละ กระท่อมกูก็จบแค่นี้แหละ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาทำต่อบ๊ายบาย มันจะมืดพอดีเลยลงตรงนี้ได้เลย บ๊ายบายครับ